สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนคุณครูมาสร้างสื่อการสอนแบบง่ายๆค่ะ ด้วยเสียงดนตรี จากเว็บไซต์ Song Maker เป็นเว็บไซต์ฟรี ให้คุณครูได้ทำดนตรีเอง แล้วนำไปให้นักเรียนแต่งเพลงเองได้ง่ายๆค่ะ หรือให้นักเรียนฝึกแต่งเพลงในเนื้อหาวิชานำมาร้องในดนตรีที่แต่งได้ค่ะ พร้อมแล้วไปลองทำกันค่ะ เข้า Google พิมพ์ Song Maker จะพบหน้าตาพื้นที่ของ Song Maker ตรง Setting เราสามารถเลือกห้องเสียงได้ ลองดูแบบต่างๆได้ค่ะ กด Save เมื่อเราเลือกแล้ว มีเสียงดนตรีให้เราเลือก เช่นเสียงเปียโน เสียงกีตาร์ เสียงกลอง เราคลิกเลือกได้เลยค่ะ จากนั้นเอาเมาส์ลากหรือคลิกเลือกระดับเสียงดนตรีได้เลยค่ะ ตามที่เราตั้งห้องเสียงไว้ยาวสั้น เพื่อนำไปประกอบเพลงเองได้ค่ะ คลิกฟังเสียงดนตรีที่สร้างขึ้นฟังดูค่ะ เราเซฟเสียงดนตรีไว้ใช้ได้เลยค่ะ จะ Copy Link หรือดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องได้ค่ะ คุณครูสามารถนำไปประยุกต์เป็นสื่อการสอนได้ค่ะ ให้นักเรียนแต่งเพลงในวิชาของคุณครูได้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ